สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกลอตโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 8 เมษายน 2563 แอดใหม่นะคะ ก็จะนำทริคดีๆนะคะ มาบอกกับทุกๆคนในทุกๆวันเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเล่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทริคของวันนี้กัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ที่มุมด้านล่างขวาให้แอดใหม่ด้วย กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาแนะนำในทุกๆวันค่ะ เรามาดูสูตรของทริคนะคะ ที่แอดใหม่จะแนะนำในวันนี้วันที่ 9 เมษายนนะคะ 2563 ก็มาดูในแอปนี้ของ Lotto VIP เว็บห้องแดงนะคะ วันนี้ออกผลไปได้ 10 รอบแล้วนะคะ วันนี้จะให้ทริคนะคะ ทุกๆคนไป 3-4 ทริคเหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครจะถนัดเล่นแบบไหน ก็ให้ทุกคนเลือกตามที่เราถนัด แล้วเราก็ศึกษาสูตรนั้นมาดีแล้วนะคะ เข้าใจในสูตรนั้นดีแล้ว ก็ให้ทุกคนนำสูตรนั้นมาเล่นนะคะ ตามเงินทุนเนาะ ตามเงินทุนที่ทุกคนมีนะคะ ทริคที่ 1 ของวันนี้นะคะ ตั้งแต่รอบแรกเลยที่แอดใหม่เห็น ให้ดูข้อมูลด้านข้างประกอบนะคะ คือเมื่อเราเห็น 69 มาเมื่อไหร่เนี่ย เลข 4 ชุดนี้มันจะเริ่มมานะคะ ไม่ได้มาพร้อมกันหรือไม่ได้มาแบบเป็นเลขไหลมานะคะ ไม่ได้เป็นเลขไหลมาคือไม่ได้มาต่อเนื่องกันตลอด แต่เมื่อเห็นเลข 69 มา ชุดต่างๆ 4 ชุดที่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น 369 380 381 714 นะคะ ถ้าเห็น 4 ชุดนี้มาในรอบเดียวกัน หรือจะมาใน 3 รอบ 2-3 รอบชุด 3 ตัวบนมาเรียงกันนะคะ ให้เล่นชุดเดิมนะคะนำไปรูดบน 3 ตัว 19 ประตูนะคะ มีโอกาสที่จะเข้าสูง เพราะว่าเราเล่นไปถึง 51 ตัวนะคะ ในการรูดตัดเลขซ้ำออกนะคะ เลขมี 100 ตัวเราเล่นไป 51 ตัวคือ 50 ต่อ 50 โอกาสมันก็ย่อมมากกว่าการเล่น 2 ตัวเนาะ ยิ่งถ้าเราไม่ได้จับสูตรเลยเนี่ย โอกาสจะเกิน 3 รอบมีแน่นอน ถ้าเราตั้งใจซื้อแบบเราไม่มีสูตรนะคะ เพราะนั้นทุกสูตรที่นำมาเล่นต้องเล่นไปตามสูตรเนาะ มาเช็คกันทีละสูตรนะคะ เพราะนั้นเราก็จะต้องดูในรอบสูตรที่เห็นที่อยู่ในเลข 4 ชุดนี้นะคะ ที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ อย่างอันนี้ก็จะมี 369 เราก็ตามชุดเดิมนะคะ ผลก็เข้าในรอบนี้นะต่อไป เราก็จะไล่ดูชุดที่มันอยู่ใน4ชุดนั้นนะคะ คือเราต้องรอให้เลขเดินให้ครบก่อนเราถึงจะเล่นนะคะ ชุดนี้นะคะ8 3 0นะคะ8 3 0 8 3 0เราก็ตามชุดเดิมนะคะนี่ค่ะมาเข้าที่รอบที่3เห็นไหมคะว่ามีโอกาสไปถึงรอบที่3เพราะฉะนั้นวางสเต็ปการเล่นให้ดีๆ ถ้าใครที่คิดว่า เล่นแค่2รอบก็พอก็คือให้เว้นรอบแรกไป รอบแรกไม่ต้องเล่นมันจะเข้าก็ปล่อยให้มันเข้าไปนะคะเราก็ไปรอเลขรอบใหม่ที่จะมาแล้วเราก็รอเล่นรอบ2รอบ3อันนี้คือเราจะใช้เงินทุนแค่2รอบ ไม่ต้องทบไปที่รอบที่3ก็ลดความเสี่ยงลงไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะดูเฉพาะเลขชุดที่อยู่ในกลุ่มที่แอดใหม่ แนะนำให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเลขชุดในกลุ่มนั้นนะคะ ทริคแรกนะคะเดินมา2ชุด นะเดินมาได้2ชุดแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่มีกลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน เลขชุดเหล่านั้น นะคะแต่ก็เดิน2รอบแล้วถือว่าสูตรเดินดีถ้าสูตรนี้มาอีก ตัวเลขชุด4ชุดด้านข้างนี้นะคะ ให้เล่นชุดเดิมของมันรูดบน3ตัว19ประตูตัดเลขซ้ำจะลงทุนที่51บาท กำไร39บาทนี้เริ่มต้นที่การลงทุน1บาทนะคะ มาดูสูตรที่2หรือทริคที่2ของวันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรมาจากเลขพี่น้องแล้วก็ซื้อเลขลดแต้มเพิ่มแต้มหรือเลขลดแต้มเพิ่มแต้มมาก็จะซื้อเลขพี่น้องแต่ทีนี้หลายคนอาจจะดูสังเกตแล้วว่าโอ้เลขพี่น้องกับสูตรอื่นๆมาปะปนกันเยอะแยะเลยนะคะแอดใหม่ก็เลยจับตัวเลขมาให้ทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะคะแต่ว่าจะรวมเป็นทั้งหมด8ชุด หมายความว่าถ้าเราเห็น4ชุดข้างหน้ามาตามสูตรที่อยู่ด้าน ขวามือของทุกคนนะคะ ถ้าเราเห็นสูตรที่อยู่ข้างหน้ามาเลขชุดนี้มา4ชุดให้เราซื้อเลขชุดที่อยู่ด้านหลังของเลขชุดนั้น ถ้าเราเห็นเลขชุดที่อยู่ข้างหลังของเลขชุดนั้นมาให้เรากลับไปซื้อเลขชุดที่อยู่ข้างหน้านะคะชุดต่อชุดนะคะ เลขทั้ง4ชุดนะคะที่แอดใหม่ให้ก็คือเมื่อเราเห็น04มา ให้เรารูดบน2ตัว19ประตูนะคะ6กับ8ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ เป็นลดแต้มเพิ่มแต้มแบบคู่นะคะ6กับ8เนี่ยเป็นพี่น้องแบบคู่เพราะนั้นลดแต้มก็คือ4นะคะเพิ่มแต้มก็คือ0เพราะนั้นเมื่อเราเห็น04มาเราก็จะซื้อ6กับ8ถ้าเราเห็น6 8มาเราก็จะซื้อ04นะคะ ต่อไปชุดที่2 0กับ1ก็เป็นพี่น้องเหมือนกันถ้าเราเห็น0 1มาเราก็ซื้อลดแต้มเพิ่มแต้มของตัวนี้ก็คือ9กับ2นะคะเมื่อเห็น9กับ2มาเราก็จะซื้อ0กับ1นะคะ ต่อไปถ้าเราเห็น0กับ3มาเป็นเลขลดแต้มเพิ่มแต้มของเลขพี่น้อง ให้เรารูด1กับ2นะคะนี่ค่ะเป็นเลขลดแต้มเพิ่มแต้มของ1กับ2ถ้าเราเห็น1กับ2มาเราก็ซื้อ0กับ3นะคะ ต่อไปอีกชุดหนึ่งก็คือ9กับ0เป็นพี่น้องกัน ซื้อเลขลดแต้มเพิ่มแต้มของพี่น้องชุดนี้ก็คือ8กับ1นะคะ เมื่อเราเห็น8กับ1เราก็กลับมาซื้อ9กับ0โอเคใครจะตามเลข4ชุดนี้หรือกับ8ชุดนี้นะคะเมื่อกลับกันแล้วเนี่ยจะเป็นเลข8ชุดนี้ ให้นำไปซื้อ2ตัวบน รูดบน2ตัว19ประตูไม่ต้องตัดเลขซ้ำ ใครจะยึดที่สูตรนี้ก็ได้นะคะเพราะสูตรนี้ก็เดินดีเมื่อวานก็เดินดีนะคะ เดี๋ยวมาดู ผลสถิติที่ออกมาแล้ววันนี้ในสูตรนี้กันนะคะ ซึ่งตัวเลขเนี่ยอาจจะมาในรอบเดียวกัน ให้ดูเฉพาะชุด3ตัวบนเท่านั้นนะคะชุด3ตัวบนอาจจะมาในรอบเดียวกันเลยหรืออาจจะมาต้องใช้2รอบติดกันก็ได้อย่างเช่น ในรอบที่2 0กับ3เมื่อเห็น0 3มาเราจะตาม1 2นะคะ ก็เข้าในรอบนี้นะคะ ต่อไป เมื่อเราเห็น 0 3มาในรอบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็0 3มาก็ได้นะคะ0 3แบบนี้ก็ได้ชุดที่1เลยที่เราเห็นนะคะคือขออภัย0 3นะจะเขียน0 3ไปเขียน1 3 0 3มาเราก็จะตาม1 2นะคะก็เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไป0 4ก็มี นะคะ0 4ก็มีเราก็จะตาม8กับ6นะคะก็เข้ารอบนี้เห็นไหมคะถ้าอันนี้มาเราจะตาม1กับ2ใช่ไหมคะผลก็เข้า ถ้ารอบอันนี้มา0 4เราตาม8 6ผลก็เข้า นะคะดูได้ทุกชุดเลยแม้ว่าถ้าใน2รอบเนี่ยมันมีหลายชุด เราก็เลือกตามชุดใดชุดหนึ่งก่อนก็ได้นะคะไม่ต้องไปเสียดายอีกชุดหนึ่งถ้ามันออกก็ออกไปอีกชุดหนึ่งมันก็คนละสูตรกันมันต้องมาแน่นอนนะคะ ต่อไป หลังจากที่ เข้าแล้วนะคะต่อไปหลังจากที่เข้าแล้วเราก็มาดูเลขชุดใหม่ ชุดนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันแต่มันเดินไปแล้วเนาะเดี๋ยวเอาใหม่ ต่อไปนะคะเราก็มาดู ในรอบถัดมา ในรอบนี้บ้าง เห็น 86 มานะคะ 86 มาเราก็เป็นเลขที่อยู่ชุดข้างหลัง เราก็กลับมาซื้อที่ตัวข้างหน้านั่นก็คือ 04 ก็เข้าในรอบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราสามารถดูในรอบเดียวกัน แล้วก็สามารถดูในรอบที่มาเรียงกันนะคะ มาติดกันก็ได้ต่อไปรอบนี้นะคะ 8 กับ 6 เราก็จะรูด 0 กับ 4 ผลก็เข้าในรอบนี้ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ 9 กับ 0 ในรอบนี้ 9 กับ 0 มา เราก็จะตาม 1 กับ 8 ผลก็เข้าในรอบนี้นะคะ ต่อไปในรอบนี้นะคะ 8 กับ 6 มา เราก็จะรูดนะคะ ด้านนี้นะคะ 8 กับ 6 มา เราก็จะรูด 0 กับ 4 ผลก็เข้าในรอบนี้นะคะ ต่อไปในรอบของมันเองบ้างนะคะ พอมาถึงรอบมันเองเนี่ย ก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็คือ 9 กับ 0 นะคะ 9 กับ 0 เรารูด 1 กับ 8 นะคะ ก็เข้าในรอบนี้นะคะ อันนี้จากสูตรนี้เห็นไหมคะ สูตรนี้เดินดีนะ เข้าหลายรอบแล้วด้วยนะคะ ต่อไป 1 2 เอารอบที่มารอบเดียวกันก่อนนะคะ 1 2 1 2 มาเรารูด 0 กับ 3 ผลก็เข้าในรอบนี้นะคะ ต่อไปเอาสีอื่นบ้าง อันนี้นะคะ 0 1 0 1 มานะคะ เราก็จะรูด 9 กับ 2 ผลก็เข้าในรอบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้คือสูตรนะ เกือบจะปัจจุบันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูในรอบปัจจุบันที่ยังไม่ออกผลบ้าง ซึ่งแอดใหม่เคยให้ทริคไปว่าในรอบที่เราจะเล่นเนี่ย เราควรจะดูย้อนกลับขึ้นไป 2-3 รอบ ว่า สูตรไหนบ้างที่มันยังไม่ออกผล เราควรจะนำเลขชุดนั้นเนี่ยมาเล่นเพื่อลดความเสี่ยง เพราะมันเป็นรอบที่ 3 แล้วมันจะต้องมานะคะ ถ้าสูตรนั้นเดินอยู่ สูตรจะต้องมาภายในรอบที่ 3 ต่อไปนะคะ เราก็มาดู 2 รอบติดกันบ้าง ที่ยังไม่ออกผลมีอะไรบ้างนะคะ 90 ค่ะ เห็น 90 มาต้องตาม 18 นะคะ แล้วก็รอบนี้ยังไม่มา เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสอีก 2 รอบ คือรอบ 13 กับ 14 เราต้องตาม 1 กับ 8 นะคะ ต่อไป ถ้าเป็นชุด 0 ถ้าเป็นชุด 01 01เนี่ยต้องตาม2กับ9ผลมันเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเห็น01มาตาม2กับ9เนี่ยผลเข้าแล้วเพราะนั้นเราจะตามเลข1กับ8นะคะ1กับ8ซึ่งในเลขชุดนี้ก็ยังไม่มีเลขชุดอื่นมาอยู่ว่าเราควรจะเล่นเลขอะไร นะคะ ต่อไปทริคที่3นะคะ อันนี้คือไม่ต้องสังเกตเลขอะไร ไม่ต้องดูเลขอะไรมาก เพียงแต่เราต้อง ตัดสินใจในการเล่นให้ดีว่า เราควรจะมีวิธีการเล่นเหมือนเมื่อกี้แอดใหม่แนะนำว่ารอบที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นรอบปัจจุบันให้เราดูย้อนขึ้นไป2รอบก่อน 2-3 รอบก่อนนะคะว่า มีเลขอะไรที่ยังไม่ออกผลตามสูตรนั้นบ้างให้เรานำเลขชุดนั้นแหละมาเล่นนะคะมันจะถือว่าเป็นรอบแรกของเรา แต่มันเป็นรอบที่3ของสูตรเพราะนั้นมันต้องมานะคะสูตรเดินมันต้องมา แต่ถ้าไม่มีเลยมันเป็นรอบปัจจุบันทั้งนั้นเลยแสดงว่าสูตรเดินดีมาก สูตรที่3นะคะสูตรที่3ของวันนี้เนี่ยก็จะเป็น สูตรที่ง่ายๆนะคะมาจากสูตรหลักร้อยเดินหน้าไปอีก2ลำดับ เราจะใช้ นับให้ได้3ตัวเลขแล้วก็นำมารูดบน3ตัว19ประตูนะคะ แล้วก็อีก1สูตรก็คือ จากหลักหน่วยบนนะคะเดินหน้าอีก2ลำดับ จะได้3ตัวเลขนำไปรูดบน19ประตูเหมือนกัน ถ้าจับสูตรนี้ก็จะเล่นได้2สูตรสูตรเดินดีทุกวันนะคะเดินดีทุกวันระยะยาวด้วย แต่ต้องใช้การลงทุนเพราะว่าเป็นการรูดบน19ประตู3ตัว วันนี้แจกให้ไปทั้งหมด3ทริคเนี้ย ให้เลือกจากเงินลงทุนของทุกๆคนว่ามีเงินลงทุนเท่าไหร่ที่จะเล่นได้ ถนัดสูตรไหน หรือคิดว่าสูตรไหนเดินดีในสายตาและการตัดสินใจของคุณ ก็ให้เลือกเล่นสูตรนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นชุดรูดบนทั้งหมดเลย เล่นได้ครั้งละไม่เกิน2สูตรเพราะว่า มันจะเข้าเพียงแค่หลัก10กับหลักหน่วยแค่2ตัวเท่านั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เล่น3สูตรจะมีสูตรหนึ่งที่ผิดเสมอผิดแน่นอนนะคะยิ่งตัวเลขไม่ซ้ำกันเลยยิ่งผิดแน่นอนนะคะ มาดูสูตรนี้ว่าผลเดินดีไหมก็ให้ดูจากด้านข้างนะคะที่เป็นตัวอย่างประกอบนะคะอย่างเช่นในรอบที่1เนี่ย เอาหลักร้อยก่อนนะเช็คสถิติจากหลักร้อย หลักร้อยมาเดินหน้าไปอีก2ให้ได้3นะคะรอบที่1เนี่ยจะได้6 7 8 6 7 8ผลเข้าในรอบนี้นะคะ6 7 8ผลเข้าในรอบที่1นะคะ ต่อไป0 1 2ผลก็เข้าในรอบถัดไปเหมือนกันนะคะต่อไป4 5 6ผลก็เข้าในรอบถัดไปเหมือนกันนะคะอันนี้เทสสูตร3รอบผ่านเดินดีในรอบแรกเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเล่น นะคะในรอบต่อไป 6 7 และ8 6 7 และ 8 ก็เข้านะคะ ต่อไป 8 9 และ 0 เข้าในรอบ 3 นะคะ อันนี้แหละค่ะที่แอดใหม่ตามอยู่นะคะ ที่เล่าให้ฟังเมื่อเช้าเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ มันไปเข้ารอบที่3เนาะ ก็จัดเต็มไปเหมือนกันนะคะวันนี้ ต่อไปก็ 4 5 6 ก็เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไปก็ 6 7 และ 8 ก็เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไป 5 6 7 เข้ารอบนี้ นะคะต่อไป 9 0 1 เข้ารอบนี้ 1 2 3 ในรอบที่ 10 นะคะ จะไปเข้าที่รอบที่ 12 เห็นไหมคะ ณ ตอนนี้สูตรหลักร้อยเนี่ย ถือว่าเดินดีใน 3 รอบ นะคะ สูตรเดินดีมากนะ 10 รอบเข้าหมดนะคะ ต้องตามภายใน 3 รอบนะคะ ต่อไปเราไปดู ในสูตรของ หลักหน่วยบนบ้าง เดินหน้า 2 ลำดับให้เป็นตัวเลข 3 ตัวนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ 6 7 และ 8 เหมือนกัน เพราะว่าเป็นเลขเหมือนกับข้างหน้านะคะ ก็เข้าในรอบนี้ ต่อไปก็ 6 7 และ 8 ก็เข้ารอบที่ 2 นะคะ ต่อไปก็ 1 2 3 เข้ารอบที่ 3 0 1 2 เข้ารอบที่ 1 5 6 7 เราดูจากหลักหน่วยนะคะ หน่วยบนนะคะ 5 6 7 ก็เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไป 2 3 และ 4 เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไป 6 7 และ 8 ก็เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไป 8 9 0 เข้ารอบนี้ ต่อไป 6 7 และ 8 เข้ารอบนี้นะคะ ต่อไปก็ 2 3 4 เข้ารอบที่ 12 นะคะ เห็นไหมคะว่าสูตรนี้ก็เดินดี เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเมื่อเช้าเนี่ยแอดใหม่ก็ใช้สูตรนี้แหละนะคะในการเทส เพราะว่าเดินดีทุกวันระยะยาวจริงๆ 10 รอบ นะวันนั้นที่ลงคลิปให้ดูเนี่ยก็สูงสุดถึง 18 รอบเลยนะคะ ถึงจะหลุด 1 รอบ แต่มันจะมารอบ 1 รอบ 2 รอบ 3นะนั้นวางสเต็ปการลงทุนให้ดี เล่นแล้วยังต้องมีกำไรเท่านี้ก็พอนะคะ สำหรับวันนี้ให้ไป 3 ทริค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนในการที่จะนำไปสร้างรายได้ทุก 15 นาทีนะคะ แอดใหม่ไม่ได้มีกลุ่มไม่ได้มีไลน์แล้วก็ไม่ได้เรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น แอดใหม่เพียงแต่เป็นผู้เล่นคนหนึ่งเท่านั้นที่เห็นสูตรไหนเดินดีแล้วก็อยากจะนำมาให้กับทุกๆคน ได้มีรายได้เหมือนกัน แต่ทุกคนถามว่า แต่บางคนถามว่าแอดใหม่ลงกลุ่มสิแอดใหม่เปิดกลุ่มสินะคะ แล้วก็จะได้มาบอกทริคบอกแนวทางกับทุกๆคน นะคะว่า ทุกคนก็จะได้มีรายได้เหมือนกันถือว่าช่วยกัน จริงๆแล้วการลงกลุ่มการเปิดกลุ่มมันมีอะไรที่ ลึกมากกว่านั้นนะคะ หมายความว่าถ้าแอดใหม่มีผู้ติดตาม และมีผู้เล่นนะคะมากกว่า สัก100คนเนี่ยทุกคนเล่นไม่ได้เล่นเวลาเดียวกัน อย่างคนนี้มาทันรอบนี้ บางคนไม่ทันรอบนี้ก็แอดวางรอบต่อไปให้หน่อยนะคะรอบต่อไปไม่เข้าต่อไปเล่นอะไร พอคนที่2ผ่านไปคนที่3มาแอดไม่ทันเลยค่ะเพิ่งมานะคะ บอกรอบต่อไปหน่อยสรุปว่าก็คือเราต้องแนะนำทุกรอบนะคะ88รอบเนี่ย นะคะบางทีวางรอบให้ไม่ทันหรอกค่ะเพราะว่าแอดใหม่เลี้ยงลูกนะคะขายของนะคะทำงานประจำด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หยุดงานประจำก็มาขายของกับเลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเวลาวางเลขให้กับทุกคนได้ เนาะขอให้เข้าใจในการเปิดไลน์กลุ่มนะคะมันเป็นอะไรที่ลึกมากกว่าที่ทุกคนคิดเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้แอดใหม่ไปก่อนขอให้ทุกคนมีรายได้สวัสดีค่ะ